สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางฮานอยของปู่ 40 กันเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เป็นงวดแรกที่มาลงฮานอย <laughs> ของปู่ 40 สิลงให้ FC ทั้งช่อง งวดที่แล้วก็เข้า งวดที่แล้วก็เข้าเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้ว บ่แม่นงวดที่แล้วดอก เว้าง่ายๆ ก็คือมื้อคืนนี่ล่ะ เออ มื้อวานนี่ มื้อคืนนี่ เออ แม่นอยู่ครับ เข้า 16 อันนี้คือหลักฐานของเก่า โอ้ VIP VIP เข้า 05 เอาเข้าสองน้อยตัวครับนี่ โอ้ เข้าทั้งสองน้อยเลย 16 ก็เข้าตรงๆ กับ 05 เข้าตรงก็นี่ เข้าตรงๆ มื้อคืนนี่เข้าสองน้อย อันนี้คือของมื้อคืนนะพี่น้อง มื้อคืนนี่วันที่ 11 มีนา 2567
เอาม่วงมากินกัน ต้นมันมากินกับมะม่วงบ่
เอา บ่อนสิบ่มาบ่สวยล่ะ
บ่มา
เอาบ่มาจังใด ผู้ถืกมื้อ ถืกลาวมื้อคืนนี่เฮ็ดจังใดซั่น
มาเฮ็ดเดี๋ยวมื้ออื่นก็ซื้อของนะ
โอ้ มื้อนังจ่ายก็ได้ติ
ความคิดนะ ความคิด งานซักผ้า
เอามาเบิ่งฮานอย วันที่ 12 ปู่ 40
บ่คือจักเม็ด แต่ว่าปวดตา บ่ได้ก็บ่คือ
อ่ะ พี่น้องมาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ มื้อแลงนี่แหละ วันที่ 12 มีนา 2567 ชัดเจนดีดอกพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่
เรียบร้อยแล้ว
เด่น 4 เด่น 4 กับ 5 เด่น 4 กับ 5
มันต้มไข่มันบ่ต้มดอก
ส่วนจับคู่ก็มี 84 85 94 95 04 05 14 15 ปู่มาวงกลมให้ที่ 85 94 05 14 เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ไปม่วนนั่น พญาวันศรีนะโอ้ กินหลายอยู่
เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ นอยปู่ 40 วันที่ 12
เพิ่นก็ห้ามเพิ่นก็เกรงใจ เพิ่นก็บ่อยากลงมา
เอามื้อแลงนี่ขอให้มันหมานกัน สุผู้สุคน
หลายเฮาก็อยากม่วน
เอา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
ท่านพ่อเสีย